มาเข้ามาอีหยก วันนี้พาอีหยกมาเล่นปังย่า
เรียกดีๆดิอีเวน
นั่นอีหานี่มึงจะเอาตลกถึงไหนฮะ มาเซิร์ฟเดิมของเราที่เดิมของเราที่เรารักกันเอ้ยเขิน
มึงอะ เหรอ
นี่ก็คือเป็น เซิร์ฟ Pocky วันนี้เราก็จะโอ้โหไอคอนมือสวยเนาะ Pocky นะครับเซิร์ฟเถื่อนของปังย่าก็
ทำไมอะ
สมัครและ เล่นแรกๆก็สมัคร ก็ได้แถมตังค์เขาแถมตังค์ให้ประมาณ3M นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุงกี้หรือปังนะฮะก็ ไปดูกันว่ามันจะเหมือนของจริงแค่ไหน เอา6หลุมแล้วกันสาด มาหยก
ไม่เอาเอาน้อย
โอ้ยเล่นทั้งทีแม่งจะเอาแค่นี้เหรอ กากไปว่าออกกากอ่ะ
ๆไปเรียน
กลัวกลัว มา อยากเจอนานแล้วโอ้ย
กูบอกว่าพรุ่งนี้ไปเรียนอีเวนไม่ก็ยังเนาะ
อันนี้ก็คือ ฝ่ายผู้หญิงนี่ก็เป็น หยกนะหยกสวัสดีดิคนที่เขาฟังมึงอยู่เนี่ยฮะ
สวัสดีแม่
สวัสดีแม่มึงสัตว์แม่กูนอนแล้ว
เรียกกูดีๆก่อนกูถึงสวัสดี
มึงก็สวัสดีค่ะสิ ไหนลองพูดดิสวัสดีค่ะ
ไม่
หญิงครับมันหญิง อย่าไปคุยกับมันนี้เนี่ยมันเต็มหรอก กูขี่มังกร เฮ้ยมังกรเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมรอไหมล่ะ
กูก่อนเลย
ตัวผมเอง ดูการตีนะฮะ ก็จะ แบบ น่ารักน่ารักนะฮะ
อีวอก
มันเสี่ยงนะฮะการตีอย่างนี้นะไม่จำเป็นก็อย่าตีเลยนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ก็เลยไม่เป็นตีสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะ เอ้ยปังยาด้วย เอาละมึงเป็นไงล่ะเอาอีเหี้ย อีเหี้ย
ว้ายผมหน้าแหละ
ไม่ได้เลยกู อีเหี้ย วันนี้ดูน้องหยกนะฮะ จอมหยกปี้ ผียังอายนะฮะ
อีสัตว์
โอ้โหนะฮะ การตีของลูกน้องหยกปี้ผียังอายนะฮะ ตกไหมจะตกไหมตกไหมไม่ตกนะฮะโอ้โห น่าที่เสียดายมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะฮะที่น้องหยกไม่ได้ริมรบการ ตกลงไปใน ช่องฟิตน้ำแข็งนะฮะ ไม่เป็นไร อ่อยให้ก่อนน้องหยก แค่นี้พี่ตามทันอยู่แล้วนะเฮ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไง
อืม
ไหวเปล่าน้อง ตอนนี้หยกก็ทำการตีแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูมัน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 เอ้ยเอ้ยอย่าเข้า
เตลิดแน่ๆ โอ้
อย่างนี้สิ
คือ
นี่มันถึงน่าเล่นหน่อย ดูป่านะน้องเดี๋ยวป่าตีให้เข้าให้ดู ดูนี่ก็เป็นการขยับลายของน้องหยกโกะนะฮะ
โกะแม่งเนี่ย
โอ้โห ด่าพ่อแล้วแม่นะมึงอ่ะกูตบ มันจะเข้าหรือไม่
ตีแรงแล้วต่อ
จะเข้าไหมจะเข้าไหม
อ๋อตีแรงไปอู้ย
เฮ้ย อีแล้วเกือบเข้า โล่งอกโล่งใจหน่อย นี่ก็จะเป็นการตีที่ ควรจะจดจำของประเทศชาติจารึกแห่งประวัติศาสตร์ปังยา ทำไมมันไม่เข้า อีกนิดเดียวเองอีสัส
สำนักหน้าแม่ เอ้า
น้องหยกไหวป่ะ เฮียหลุมดำเลยสวมหน้า
โอ้หลุมด
โหโดโดโดน้องหยก ดูประวัติศาสตร์นะฮะอ้าว
ำว้ายหลุมดำเหมือนกัน
ประวัติศาสตร์นะฮะ เฮ้ยเท่ เฮ้ย เฮ้ย
ศาสตร์
เฮ้ย
ศาสตร์ที่แปลว่าเสือปะ
จะไปรู้เหรอ
ว้ายมึงก็ได้ห่านเท่
ตอนนี้น้องหยกก็เป็นคนเริ่มก่อนนะฮะ
เย้ เราเตรียมกามา
เย่พ่อมึงดิอีฮะ แค่นี้มึงทำมันดีใจเหรอ แน่ใจแล้วครับว่าน้องหยกจะตีข้าม
เราใช้อันนี้ได้ปะ
ว้าว ขึ้นลงครับน้องหยก
ไม่ลงอ่ะ
โอ้โห เกือบเข้าเกือบเข้าครับ
ยา โอ้ยไปไกลเกิน
แต่คุณหยกต้องไปฝึกพัฒนาฝีมือมาก่อนนะครับ
แหมคอยดูมึงนะ
โอ้โหโอ้โหไม่ปังย่าเลยโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ไกลยิ่งกว่ากูอีก
โอ้โห โอ้โหไกลยิ่งกว่ามันอีก โอ้โหโอ้โห สงสัยผมต้องตัดตอนตัวนี้ออกด้วยครับ มาต่อกันเลยนะครับเราตัดไปหลุมหนึ่งเพราะว่า เป็นการตีพลาดของพระเอกเองนะครับเฮ้ย จะเสี่ยงดีไหม เสี่ยงไหม กูไม่เสี่ยงดีกว่า อีเลวลมแรงแรง เอ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่น้องหยกเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะ ฝีมือการตีของพี่ไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะ เอ้ยเอ้ยตกไหมน้องหยกตีอย่างนั้นน้องหยกตกนะครับดูลมครับน้องหยก หยกมึงดูลม โอ้โหปังย่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับมิน่าล่ะครับฝนถึงตก นะครับญี่ปุ่น เกิดแผ่นดินไหวก็เพราะว่าน้องหยกตีติดปังย่านะครับ ร้อยวันพันปีแกไม่เคยติดปังย่านะครับ
เคยตายปะ
เฮ้ยทำไงดี เจอแบบนี้มันเจ็บจังเลย เฮ้ย ปังย่า โอ้ข้ามข้ามอย่างสวยงามโอ้โอ้โอ้อย่างสวยงาม
ตายละกูไปไงดี
ปังย่าไปเลยน้องหยกเฮ้ย ขึ้นขึ้นน้องหยก อ้าวมึงตีอย่างนี้มึงคิดว่ามันจะรอดเลย
อืม
ผมขอตัดตอนไปเลยนะครับมันคงนานนะฮะ ก็มาถึงช็อตเด็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เราจะมาดูว่า ผมจะมีเทคนิคการตีอย่างไรให้เข้า ก็มีหลายเทคนิคนะครับเทคนิคของผมก็ มีเทคนิคของใครของมันนะฮะ โอเคนี่คือ เรียกว่า เทคนิคของผมนะฮะ แล้วเมื่อกี้กูก็ไปเลื่อนออกนะฮะดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะฮะ โอ้อีเลวฮะ
ว้า
นะฮะมันก็เป็นสิ่งอะไรที่ สุดหล่อคนนี้รับไม่ได้ ส่วนน้องหยกก็ตอนนี้ก็ ตีมาแล้วเยอะมากจนหลุมดำแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหดูมันนะฮะดูมันหัดใช้เหมือนผมด้วยนะฮะ อีเลว ไม่เข้าหรอกฮะรับประกันได้
โอ้ย
เห็นหรือยังฮะว่าการที่คุณตีแรงเกินไปมันจะทำให้คุณเสียสมดุลในชีวิตนะฮะ ต้องตีเบาๆแบบผมนะ
พูดมากไปไกลไปกูไปนอนและแป้ง
นอนพ่อเอาดิเล่นกับกู้ก่อน เป็นยังไงล่ะ อึ้งแล้วสิ
งั้นงั้นเนี่ย
งี้เลยตัวเองหลุนแดม อีเวน
หลับตาตีก็ยังเข้าเลย
โอ้โหโอ้โหหลับตาตีเนี่ยหลุมดำเลย โอ้โหบวก2ด้วย โอ้โหมึงนี่
แล้วไงอ่ะ
ถ้าทางจะชอบบวกเนาะ
เออ
มานะครับ
บวกกับกูได้เลย
ตอนนี้ก็ ด่านอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเล่นสักทีนะ ตีตัวผมเองครับเท่มากคาบดอกกุหลาบด้วย การตีก็ ตีไงตียังไงวะเนี่ยด่านนี้โอ้โหเฮียโคตรไกล ไหนวะเนี่ย ลงไงวะโอ้ตีมือมันต้องแปลก ไงวะ ตีไงวะตีอย่างเงี้ย เสียงไปงั้นแหละเออ
อ้าว ขอขัดอะไรแป๊บนึงได้ไหม
ว่า
กอยบอกว่ากอยเลิกกับโจแล้ว